ครับวันนี้ผมมางาวนะฮะ ไป กับกำลังจะแวะที่ บริการจุดพักรถนะฮะ Rest Area นะครับซึ่ง <coughs> ของทางหลวงท่านทำไว้ให้นะครับ เราจะมาดูกันนะฮะเห็นมี พ่อแม่พี่น้องประชาชนเขาร้องเรียนมาว่า ข้าวของเสียหายเยอะเลยนะไม่มี ใครมาดูแล นะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับว่า มีอะไรเสียหายอย่างไรบ้างนะฮะ และทำไมไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแล ทั้งๆที่เขาสร้างมาเพื่อ บริการ และให้ความสะดวกสบายกับประชาชนนะครับ ครับนี่คือแขวงทางหลวงลำปางที่2นะฮะ ที่มาสร้างไว้นะครับ ก็เราดูนะฮะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ อ่างล้าง หน้าล้างมือ ข้างนอกนี้ใช้ไม่ได้เลย นะครับ เสียหายหมดนะฮะ ทั้งที่เขามาสร้างไว้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่เดินทางนะฮะ กลับกลายเป็นว่า ได้รับความเสียหายนะฮะ นี่คือด้านห้องน้ำของทาง สุภาพสตรีนะครับ นะฮะ ก็เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรนะฮะ ทีนี้เรามาดูข้างหลังนะฮะ ข้างหลังนี่ก็เป็นถังน้ำอย่างดีเลยนะครับที่ทางแขวงทางหลวงลำปางที่2ได้มาสร้างไว้ นะครับ ก็ปรากฏว่า ห้องน้ำนะฮะ ไม่มีน้ำเนี่ยเขาบอกไม่มีน้ำชำรุด นะครับตรงนี้ก็ห้ามกด นะครับอันนี้ห้ามใช้นะครับ นี่แหละนี่คือความเสียหายนะครับดังนั้นวันนี้ผม เต่านินจาก็มาตรวจสอบดูนะครับว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่าหรือไม่ ก็ปรากฏว่าเป็นจริงนะฮะ คือห้องน้ำตรงนี้นะฮะตั้งอยู่ที่ ถนนสายลำปางงาว นะก่อนเข้าอำเภองาวนะฮะ นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายนะฮะแทนที่ทางหน่วยงานที่ ดูแลรับผิดชอบจะดูแลกลับ ไม่มีใครดูแลนะฮะ ทางแขวงการทางนะ แขวงทางหลวงลำปางที่2ได้มาสร้างไว้ให้อย่างดี แต่ไม่มีคนดูแลรักษาครับ